สวัสดีครับยังอยู่ในเรื่องของการเปลี่ยนทศนิยมซ้ำที่ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำศูนย์ให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ 6 นะครับ จงเขียน 0.72525 ซ้ำให้อยู่ในรูปเศษส่วน ให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องกำหนดให้ครับกำหนดให้ ตัว จำนวนที่เราต้องการหาเนี่ยเป็น n ก่อน เพราะฉะนั้น n เท่ากับ 0.72525 ซ้ำนะครับ525 ซ้ำนะครับ ซึ่งจำนวน n จริงๆแล้วตรงนี้ครับ 0.72525 ซ้ำเนี่ย จริงๆมันคือ 0.7252525 แบบเนี้ยไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด นะครับ ให้เป็นสมการที่ 1 เหมือนเดิมครับเราจะต้องกำจัดตัวที่ซ้ำ กำจัดตัวที่ซ้ำ ให้มันหมดไปถูกไหมครับให้มันหมดไปซึ่งเมื่อคลิปก่อนหน้าในตัวอย่างที่ 5 คุณครูได้ให้ข้อสังเกตไปแล้วว่า จะทำอย่างไรดีนะให้ มีสมการ2สมการแล้วมันลบกันแล้วทำให้ไอ้ จุดทศนิยมที่มันซ้ำๆกันเนี่ยหายไปนะครับ เทคนิคก็คืออะไรเอ่ยเทคนิคก็คือเลื่อนจุดมาอยู่ด้านหน้าตัวที่ซ้ำ ตัวที่ซ้ำในที่นี้คือ2525ถูกไหมครับเลื่อนจุดทศนิยม เลื่อนจุดทศนิยมเนี้ย นะครับเลื่อนจุดทศนิยมเนี้ยมาด้านหน้า25ที่ซ้ำอันหนึ่ง แล้วจากนั้นเลื่อนไปหา ไปอยู่ท้ายตัวที่ซ้ำ ท้ายตัวที่ซ้ำนะครับท้ายตัวที่ซ้ำไม่ใช่แค่เลข2หรือไม่ใช่แค่เลข5เพราะมันซ้ำ25เพราะฉะนั้น เลื่อนครั้งแรกก็คือเลื่อนไปอยู่หน้า25เลื่อนครั้งที่2คือเลื่อนไปอยู่หลัง25คู่แรก เลื่อนไปอยู่หลัง25คู่แรกนะครับเพราะฉะนั้น ครั้งที่1เลื่อนมาหาเลื่อนมา อยู่ด้านหน้า25ก็เลื่อนแค่1ครั้งเลื่อนแค่1ครั้งก็คูณอะไรครับคูณ10คูณ10นะครับ ก็10คูณสมการที่1 10คูณสมการที่1นะครับก็จะกลายเป็น 10n 10n แล้วฝั่งขวานะครับคูณ10ก็คือการเลื่อนทศนิยมมา1ตำแหน่ง ก็จะกลายเป็น อะไรครับ 7.252525 25 ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นสมการที่2นะครับทีนี้เด็กๆก็จะเห็นครับว่าเนี่ยสองสมการนี้ครับไม่สามารถลบกันแล้วให้ตัวหลังทศนิยมหายไปนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่เทคนิคที่บอกครับว่าให้หนูเลื่อนจุดมาอยู่ด้านหลัง คู่ที่มันซ้ำคู่แรกนะครับ ตัวเลขที่มันซ้ำนะครับหลังตัวเลขที่มันซ้ำพูดอย่างนี้หลังตัวเลขที่มันซ้ำชุดแรก หลังตัวเลขที่มันซ้ำชุดแรกนะครับ ตัวเลขที่ซ้ำในที่นี้คือ25ถูกไหมครับ ชุดแรกก็คืออยู่ตรงนี้ครับ ไว้ด้านหลังชุดแรกคือตรงนี้ครับเพราะนั้นเลื่อนมาตำแหน่งตรงนี้ต้องเลื่อนกี่ครั้งนับพร้อมกัน1 2 3เลื่อนทั้งหมด3ครั้งเลื่อน3ครั้งก็คูณ 1,000 ก็คูณ 1,000 คูณสมการที่1 1,000 คูณสมการที่1ก็จะกลายเป็น 1,000 n เท่ากับขวามือครับคือเลื่อนไปทั้งหมด3ครั้ง ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3จุดอยู่ตรงนี้ก็จะกลายเป็น725 725.252525 ครูสามารถเติมเลข25ไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดโอเคนะเพราะว่ามัน ทำไมครับ มันซ้ำไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเนาะ เด็กๆก็จะเห็นแล้วครับว่าสมการที่2กับสมการที่3เนี่ยครับสามารถทำไมได้แล้วสมการที่2กับสมการที่3หลังจุดทศนิยมเนี่ยครับ สามารถลบกันแล้วมันก็จะหายเกลี้ยงไปเลย ถูกไหมครับลบกันแล้วจะหายเกลี้ยงไปเลย โอเค เพราะฉะนั้นครับก็จัดการเลยครับนำสมการที่3กับสมการที่2มาทำไมกัน มันลบกัน นะครับมันลบกันสมการที่3ลบสมการที่2ครับล่างลบบนเนาะก็ลบทีละฝั่งครับลบฝั่งซ้ายก่อน ฝั่งซ้าย 1,000 ลบ 10 1,000 ลบ 10ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 990 n เท่ากับ 990 n เท่ากับ ทีนี้ครับ ด้านหลังนี้ลบกันหมดแล้วด้านหลังนี้ลบกันหมด นะครับด้านหลังนี้ลบกันหมด หายไปก็จะลบแค่725ลบ7 725ลบ7เท่าไหร่ นะครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ718 718อ่ะทีนี้ก็สบายแล้วถูกไหมครับเพราะว่าเราต้องการหาค่า n ซึ่งค่า n ของเราคือ 0.72525 ซ้ำนะครับ ก็หาค่า n ก็ย้าย 990 ไปหาร ก็เป็น 718 หารด้วย 990 หารด้วย 990 นะครับทีนี้นักเรียนก็ต้องตรวจสอบครับว่ามันสามารถลบกันได้ไหม มันสามารถลบกันได้ไหมเอ้ยไม่ใช่ครับสามารถไม่ใช่ลบกันได้ไหมสามารถตัดทอนกันได้หรือไม่สามารถตัดทอนกันได้หรือไม่ ได้ไหม ได้นะครับเพราะนั้นคิดง่ายๆใช้แม่2ตัดไปก่อนเพื่อความชัวร์นะครับ ก็2 3 6เหลือเศษ1เป็น11 2 5 10เหลือเศษ1เป็น18 2 9 18นะครับแล้วก็2 4 8เหลือเศษ1เป็น19 2 9 18เหลือเศษ1 2 5 10ก็จะกลายเป็น359ส่วนด้วย495นักเรียนก็ตรวจสอบอีกครับว่า359ส่วนด้วย495เนี้ย สามารถตัดเป็นยังต่ำได้อีกหรือไม่ ติ๊กตอกติ๊กตอก ได้ไหม ไม่ได้นะครับไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นครับไม่ได้แล้วก็ สบายแล้วแต่ว่า n ของเราคือ เท่าไหร่นะ 0.72525 ซ้ำ ดังนั้น 0.72525 ซ้ำเนี่ยครับ จะเท่ากับ359ส่วนด้วย495เรียบร้อยนะครับเวลาเจอโจทย์ลักษณะอื่นๆที่ใกล้เคียงกันนักเรียนก็ลองไปปรับประยุกต์ใช้หรือลองทำดูนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าแอบกระซิบครับว่าคลิปหน้าคุณครูจะลงสูตรลัดทั้งหมดนะครับในการทำเจอโจทย์แบบนี้ใช้เวลาไม่ถึง1นาที สามารถทำได้เลยนะครับถ้าไงก็รอติดตามในครั้งถัดไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ